วิธี ดูนกที่พร้อมออกจะต่อนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเจ้าพงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ จะมาเล่าเรื่อง วิธี ดูนกที่พร้อมออกจะต่อนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นอย่างไร แล้วก็อีก วิธีหนึ่ง ไม่ใช่วิธีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น้องๆถามมาว่าได้นกมาจากอาจารย์ต่างๆมาถึงเรา ทำไมไม่ขันทำไมไม่คึกนะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ น้องๆถามมาเดี๋ยวพี่จะตอบให้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นกที่เอานกมาก่อนนะครับ เอานกก่อนเดี๋ยวเรื่องนกคึกว่าทีหลังนะครับ นกที่ได้มานะครับ คือ จากอาจารย์ไหนก็ช่างนะครับ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนอากาศ เปลี่ยนเจ้าของ เปลี่ยนอาหารนะครับ ย้ายที่มาแค่ ไอ้เนี่ยผมไปได้นกต่อมาใกล้ๆแค่ ไม่ถึง10 โลนะครับ5-6 โล7 โลเนี่ยพอมาถึงบ้านผม นกต่อ ดิ้น เห็นผมนะครับอยู่กับเจ้าของเขาไม่เป็นไร พอมาถึงบ้านเห็นหน้าผมแล้วดิ้น มันจะสงสัยมันจะ เปลี่ยนกลิ่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนอาหารก็มากินอาหารเราก็มาถ่าย ของเก่าเขาออกของเขามีแต่ ข้าวนะครับ กันตายแค่นั้นไม่มีมินเลตไม่มีธัญพืชไม่มีดินดงดินดำอะไรเลยนะครับ ข้าวขัดก็ไม่ได้ขัดนะครับ ข้าวก็เม็ดยาวๆไม่ได้กินดีเหมือนเราพอมากินกับเราปุ๊บ ก็เริ่มขันนะครับ เริ่มเชื่องนะครับ ว่าเขาก็ได้กินของดีนะครับ เริ่มขันแล้วผมเอาเข้าพะเนียดเมื่อวานนี้โอ้โหจวดพอสมควรนะครับสองกุกเต็มนะครับ ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับ อ่ะก็คือ เราต้องรอนะครับรอนะครับว่า ไม่ใช่ว่ามาถึงบ้านแล้วเอาไปต่อเลย นะครับ ไม่ถึงบ้านเราเอาไปต่อเลย เอาไป นกกูจะจวดตลอด พอไปถึงปุ๊บด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเอาไปจดกับนก เก่าที่บ้านนะครับ นกเก่านกต่อเราที่บ้านก็คือ เขาจะกลัวนะครับ พอเปลี่ยนที่เขาสู้ก็สู้แป๊บเดียว เดี๋ยวเขาก็กลัวนกที่บ้านเราคือเจ้าถิ่นนะครับ อ่ะก็ให้ระมัดระวังอย่าเพิ่งไปจดนะครับ อาหารการกินต้องอาหารที่ดีๆขุนให้เขา รู้จักหน้ารู้จักตาเราก่อน รู้จักว่าอาหาร รสชาติอาหารแบบไหนให้อยู่ท้องเขาก่อนนะครับเหมือนคนภาคอีสานนะครับ อันนี้เปรียบเทียบนะครับ คนภาคอีสาน ไปกรุงเทพนะครับ ส่วนมากแต่ก่อนมันไม่ค่อยมี ข้าวเหนียวนะครับ มีแต่ข้าวสวยข้าวเจ้า กินกันนะครับ ไม่ต้องไป ไกลแล้วครับ ผมเนี่ยคนนึงเนี่ยไปแล้วกินข้าวเหนียวอยู่ที่บ้าน พอไปถึงไปกินข้าว สวยข้าวเจ้าอยู่ที่กรุงเทพ กินอาหาร แปลกใหม่นะครับ ท้องก็ รู้สึกว่าจะผิดปกติในร่างกายนะครับเพื่อปรับสมดุลนะครับ ก็ต้อง กินไปกินไปเดี๋ยวก็เคยชินนะครับเดี๋ยวก็ค่อย ให้เขานะครับ กินไปก่อนนะครับ อันนี้เปรียบเทียบคนเฉยๆ อันนี้นกนะครับเขากินอาหารเราเขาอาจจะบางที ได้กินดีกว่าที่เขาอยู่กับเจ้าของเก่านะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ผัดขน อาจจะเป็นผัดขนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เคยได้กินของดี นะขนเก่าอยู่ในตัว พอได้กินมันจะขับ ร่างกาย จะขับขนใหม่ดันขนเก่าออกมานะครับ ถ่ายขน หลังจากถ่ายขนเสร็จนะครับ ดีมากเลยทีเนี้ยจวดเลยขนผิวขนมันวาว ถ้าได้กินอาหารผสมสมุนไพรนะครับ ก็ผิวขนมันวาวได้กินอาหารดี ได้กินดินดำได้กินธัญพืชนะครับ ก็ ทำให้นกคึกแล้วทีเนี้ยเห็นหน้าเราเนี่ยโอ้โห ลงคอนขยับปีกก็อยากไปป่าอยากไปเที่ยวนะครับนี่แหละวิธีนะครับ วิธี ได้นกใหม่มาได้นกเข้ามาใหม่นะครับ ไม่ใช่ได้นกใหม่มา นกต่อนะครับ ทำแบบนี้อย่าเพิ่งใจร้อนไปเล่นเลยนะครับ อยากจะไปเล่นเลยมันก็เล่นไม่ได้ เพราะว่า น้อยตัวที่จะเล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะ ไป คนไหนก็เล่นได้เลย แสดงว่าเขาเล่นมาอย่างโชคโชนแล้ว ตัวนั้นเนี่ยเปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรนกไม่ต่ำกว่า 4-5 ปี ถึงจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็ เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือ วิธีนะครับ วิธีดูอาการนะครับ ดูอาการนกที่จะออกต่อนะครับ ไม่ใช่ว่า ได้มาปุ๊บไปเลย ได้มาปุ๊บไปเลยไม่ได้ยังไงคุณก็เสียอารมณ์นะครับ เสียอารมณ์เพราะว่า จะทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ ไปปุ๊บ ไปก็ขันแป๊บเดียวก็ไม่สู้นะครับ ไปขันแป๊บเดียวก็ไม่สู้ไม่อยากจะ เอานะครับขันก็มันก็เป็นทำหน้าที่ของมัน แต่มันไม่คึกเต็มที่ไม่สามารถที่จะ นกป่าเข้ามานะครับ นกป่าเข้ามาก็ บางทีอาจจะไม่คูเลย อาจจะกลัวเขาเลย นะครับ เกิดอาการไซขนไซขนแบบตัวผู้นะครับไม่ใช่ ไซขนแบบตัวเมียนะครับไซขนแล้วก็ไม่ขันนะครับเพราะว่าเขายังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับนั่นแหละเขาไม่สมบูรณ์เต็มที่ถ้าจะให้สมบูรณ์เต็มที่นะครับนก ต่อเราไปได้มาที่ผมเล่ามาแต่ก่อนนั่นแหละครับ ได้มาเราให้มัน ลงคอนก่อนขยับปีกแป๊บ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 โก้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 ก่อนครับที่อยู่กับเรานะ ก็ค่อยออกไปนะครับแบบนั้นถ้าไม่จวด ไม่ต้องเอานะครับนกไม่ดีแล้วนั่นแหละนกไม่ดีแล้วให้เขาขยับปีกแล้วก็ขันคูอยู่ที่บ้านนกเดินถือนกขันไปผ่านมาเราถือไปแขวนที่อื่นอย่างเงี้ยผ่านเขาก็คูนะครับนี่แหละคืออาการนกที่พร้อมจะออกต่อนะครับ ก็จะ เป็นอาการแบบนี้ ย้ายที่ไปเอาไปแขวนตรงไหนก็ขันเอาไปแขวนพุ่มไม้ขันเอาไปแขวนชายคาขัน สามารถออกต่อได้เลยนะครับ นกแบบนี้ ไม่ต้องห่วงครับไปถึงป่าก็ จัดได้เลย ขันนะครับเราเวลาเราออกต่อนะครับ เราก็ เอานกเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เอาคลุมผ้าหรือบางท่านมีรถกระบะนะครับเอากรงเข้าไปด้วยเลย ใส่ท้ายกระบะไปหรือใส่ในแคปในอะไรเราไป พอไปถึงเราค่อยต้อนออกนะครับนกเราจะไม่ช้ำไม่ดิ้นไม่แออัดนะครับ นกเนี่ยครับไม่ใช่ว่า เขาจะ ไปถึงแล้วเขาจะจวดเลยนะครับอย่างจักรพงศ์นี่เคยประสบการณ์มานะครับ ผมเอานกผมไปส่งนะครับนกต่อนะครับ พอเอาผ้าคลุมไปนี่ใส่กระบะรถผ้าคลุมอย่างดีนะครับพอลงรถ เปิดผ้าให้เขาดูนะครับ เปิดผ้าให้คนจะซื้อดูครับ โอ้โหเขาอ้วกครับ เหมือนคนนะครับเวียน เมารถ เวียนหัว ขย้อนข้าวออกมาเลย อันนี้โอ้โหเห็นกับตานะครับอันนี้เมารถนะครับนกเมารถก็เป็นนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วเอาไปต่อเลยโอ้โหไม่ได้แต่มันก็มีนะครับพี่น้อง FC ทางสุพรรณบุรีนะครับสั่งนกจักรพงศ์ไป พอไปถึงปุ๊บช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายแกออกไปต่อเลยดีที่ติดนกนะครับถ้าไม่ติดนกแล้วโอ้โหผมเสียคน ติดนกเฉย นั่นแหละครับ ตัวที่เก๋านะครับ อันนี้ตัวที่เก๋าตัวไม่เก๋าก็ อย่าพึ่งเขาออกเอาเขาออกไปนะครับ ถ้าเอาไปแขวนปุ๊บเอาไปปุ๊บเนี่ยออกจากกล่องปั๊บ แขวนปุ๊บเนี่ยถ้าเขาขัน เขาเรียกเอาลองออกดูได้นะครับ ถ้าไม่ขันไม่เรียกอย่าพึ่งไปยัด อย่าพึ่งไปยัดเยียดนะครับ ให้เขาเป็นแบบอาการที่ผมว่าก่อนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเพนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรนะครับและนกต่อจวดๆนะครับท่านไหนสนใจก็ทักแชทได้นะครับ ทัก ไลน์มาเบอร์ 095-162-9562 เบอร์โทร 063-672-6362 นะครับก็ ทักมาได้เลยว่า อยาก ได้อะไรอยากได้แบบไหนนะครับทักแชทใน YouTube มาก็ได้นะครับแต่มันตอบเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับพี่น้องคงเข้าใจนะครับ ก็ ค่อยโทรมาคุยกันทักไลน์ทักแชทมานะครับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้พี่น้องภาคใต้นะครับก็ประสบอุทกภัยนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับและ เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้อง FC จักรพงศ์ก็เยอะนะทาง ภาคใต้สงขลายะลาปัตตานีมีหมดนะครับทั่วประเทศนะครับที่ อุดหนุนสนับสนุนจักรพงศ์นะครับก็ขอให้ท่าน ทุกท่านปลอดภัยนะครับ สิ่งที่ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปทางเพชรบูรณ์ก็ ลงไปแล้วครับจิตอาสาจากเพชรบูรณ์นะครับก็ไปสมทบกับเขาอยู่ไม่รู้จะไปถึงส่วนไหนของ สงขลานะครับก็ ให้พี่น้อง ระมัดระวังรักษาตนให้พ้นจากภัยนะครับทั้งคนไปช่วยและคนที่อยู่พื้นที่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านด้วยนะครับจักรพงศ์ก็ จะเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องทางภาค ต่างๆนะครับไปช่วย พี่น้องนะครับ5 บาท 10 บาท เข้ากับมูลนิธิของใครก็ได้นะครับ ของกันจอมพลังหรือ คุณบุ๋มปนัดดานะครับก็ เข้าไปได้นะครับก็ไปช่วยกันนะครับ5 บาท 10 บาทก็ คนหลายล้านคนก็ได้หลายล้านบาทนะครับก็ อย่าลืม รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไปทั้งคนอยู่นะครับนี่แหละพี่น้อง FC ที่อยู่ภาคต่างๆก็อย่าลืมนะครับไปต่อนกก็อย่าให้ระมัดระวังนะครับระมัดระวังว่า ฝนตกถนนลื่น ตอนบ้านเราไม่ลื่นนะครับมันลื่น น้ำค้างนะครับก็ ให้ระมัดระวังไปหกล้มนะครับผู้สูงวัย ไปก็ไปกับเด็กนะครับเผื่อเหยี่ยว ลงตีนกเราก็ให้เด็กมันวิ่งได้เราวิ่งไม่ทันแล้วครับจะเป็นลมนะครับ ก็ คุยมานานพอสมควรนะครับ เรื่อง นก ควรออกต่อแบบไหนนะครับ อาการแบบไหนออกต่อ แล้วก็นกที่เปลี่ยนที่นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ให้อยู่ประมาณกี่วันนะครับ ค่อย พาเขาออกต่อ ให้เขาเป็นอาการแบบไหน แล้วค่อยพาออกต่อนะครับ ที่ข้างต้นที่จักรพงศ์ได้เล่ามานะครับ ก็ คุยมานานพอสมควรครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ